สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม โด่งสาธรนะครับเป็นนักพูดนักเขียนเป็นวิทยากรด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจเป็นอาจารย์สอนสมาธิและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องคนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล เทศกาลอะไรไหมครับเทศกาลขายพระ ผมมี คอนเทนต์ดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันนั่งอยู่ในสวนข้างๆบ้านในบ้านเนี่ยนะครับก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมานะครับหัวข้อในวันนี้นะครับ หัวข้อในวันนี้คือนะครับอยากจะขายพระเครื่องขายไม่ได้สักที ทำไงดี ตรงประเด็นนี้ไหมครับ คลิปนี้ เราจะมาแบ่งปันผมก็ไม่รู้ว่าจะได้คำตอบที่ดีไหมสำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยประมาณเก้าในสิบสายนะครับที่โทรมาหาผมนะครับ ต้องการขายพระเครื่องทั้งนั้นเลยนะครับต้องการขายพระเครื่องนะครับผมก็ประกาศไปแล้วว่าผมไม่รับซื้อพระเครื่องนะครับหลายท่านก็ผิดหวังไปก็ต้องขออภัยนะครับนะฮะแต่ทั้งนี้ในหัวข้อในวันนี้นะครับก็นะครับ หลายคนอยากขายพระเครื่อง นะครับแต่ขายไม่ได้ทำไงดีครับ นะครับผมก็ได้พูดไปเยอะมากหลายๆคลิปเดี๋ยวจะแปะไปแถวๆนี้นะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะดูแล้วหลายท่านก็ยังไม่ได้ดูนะครับหลายท่านอยากขายพระเครื่องเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้านะครับ นะครับเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าผมเข้าใจนะครับนะครับ แต่ที่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านเลยนะครับ อันนี้ผม ไม่กล้าการันตีว่าใช่หรือไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันครับ คนขายอยากขายพระ แล้วอยากขายให้ได้ราคา แต่เช่นเดียวกันครับคนซื้อพระ หรือเซียนพระที่ซื้อพระเพื่อไปขาย ก็ขายพระไม่ได้เหมือนกันครับ จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันไหมครับอย่าลืมนะครับว่าพระเนี่ย เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ ไม่มีก็ไม่เดือดร้อนนะครับท่านเห็นด้วยไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนขายก็อยากคนขายที่เป็นประชาชนก็อยากขายพระเซียนพระที่เป็นคนขายพระก็อยากขายพระเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในยามนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนขายอยากขายคน คนที่อยากขายพระก็เพราะเดือดร้อนต้องใช้เงิน เซียนพระ นะครับเขาก็จะขายพระเขาก็ขายไม่ได้เหมือนกัน หรือขายได้ยากขึ้น หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นคำตอบที่ต้องหาคำตอบนะครับแต่ว่ามันก็น่าคิดนะเพราะว่าเซียนพระ ที่เขาจะซื้อพระประชาชนเพื่อไปขายตัวเขาเองก็ขายไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าในเฟซที่พูดกันเยอะแยะนะครับว่าขายกันเป็นหลายๆล้านหลายสิบล้านนะครับ เขาขายกันได้จริงไหมเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับแล้วขายได้ตามนั้นจริงหรือเปล่านะฮะและไอ้ที่รับซื้อ นะครับโหนะครับเอาเงินตั้งเป็นตั้งๆเอามาวางข้างตรงหน้านะครับ นะครับบอกว่าโหรับซื้อพระเราก็ไม่รู้เขาซื้อจริงหรือเปล่าแล้วซื้อได้ราคาแค่ไหนไอ้คนขายประชาชนจะไปขายขายได้ราคาอย่างที่คิดไหมมันมีคำตอบที่วุ่นวายสารพัดแต่เอาไปว่าในหัวข้อในวันนี้นะครับอยากจะขายพระ นะครับขายไม่ได้สักทีเนี่ยจะไปจะทำยังไงดีผมแนะนำเอาอย่างนี้เร็วๆเลยนะครับทุกวันนี้นะครับคนจะไปขายพระที่ ตลาดพระศูนย์พระก็ปิดอีกเช่นกันนะครับเพราะสถานการณ์โควิดมันเหลือทางเดียวแล้วครับ มันเหลือทางเดียวแล้วครับคือทางมือถือนี่ ทางออนไลน์ที่จะทำได้ทีนี้หลายคนก็มีปัญหาอีกครับว่าทำออนไลน์ไม่เป็นไม่เก่งใช้มือถือไม่เป็นนะครับท่านก็ต้องปรึกษาลูกหลานของท่านนะครับที่เป็นนะครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุด ที่ผมเห็นนะครับ ขายทางออนไลน์นะครับที่ผมเห็นนะครับถ้าลงศึกษามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับก็คือเห็นผมเห็นขายอยู่ใน Lazada ไปโฆษณาให้เขาหรือเปล่านะครับพูดไปแล้วหลุดปากไปนะครับปกติผมจะไม่ชอบชื่อพูดยี่ห้อ ใน Marketplace ในมือถือนะครับและขายเองใน Facebook ถ้าถ้าท่านไม่มี Facebook ผมก็ช่วยท่านไม่ได้ หลายคนก็ขายมั่วๆซั่วๆขายใน Facebook หรือเข้าไปในชมรมหรือเพจบางเพจที่เขาเปิดอย่างเช่นพวกพระวัดใจพระวัดดวง อย่างนี้นะครับนะครับก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็ลงโพสต์ขายพระไปเลยนะครับแต่มีข้อเสียอยู่ข้อเดียวนะครับ ก็คือท่านจะขายพระให้ได้ราคาอย่างที่ท่านเคยได้ยินมานะเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็น มันเป็นการขายแบบวัดใจวัดดวงไม่มีการการันตีแท้เกนะครับชอบก็เอาไปไม่ชอบก็อย่าเอาไปต่อรองได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะตลาดพระก็ปิดนะครับไม่รู้จะไปขายใครก็ไม่ซื้อนะครับขายเองเลยครับขายในมือถือครับเดี๋ยวนี้ผมบอกไปนะครับขายในสื่อขายพวกตลาดต่างๆนะครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ขายใน Marketplace นะฮะที่ผมเห็นในนี้มีเยอะมากมีแหล่งพระเครื่องเลยนะครับขายนะครับแต่ว่าขายไม่ได้ราคานะครับขายแบบวัดใจวัดดวงไปเลยนะครับหรือขายทาง Facebook นะครับ นะครับขายทาง Facebook เลยถ้ามี Facebook ใช่ไหมครับท่านลงขายไปเลยครับขายครับราคาขายครับจะให้โทรกลับหรือจะบอกราคาไปเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกราคานะครับอ่าหรือก็หรือไม่ก็นะครับไลฟ์สดใน Facebook นะครับผมเห็นเยอะแยะเลยครับ บางที โทษนะฮะคนคนขายยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยครับไม่รู้เอาต่างชาติมาขายแล้วเปล่านะครับพูดยังพูดไม่ค่อยชัดแล้วครับเขาก็ขายแล้วเขาก็ขายได้นะครับมันก็แปลกดีนะเพราะฉะนั้นนะครับเอาว่าตัดประเด็นเลยครับไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับถ้าพึ่งหวังจะไปขายใครก็ไม่มีใครซื้อนะไม่มีใครสนใจนะครับพระเราแท้หรือเก๊เราก็ไม่รู้นะครับ ขายเองเลยครับ อย่างที่ผมบอกที่กล่าวมานะขายสรุปว่าขายในมือถือในทุกทางนะครับ ขายเองเลยครับ ในทุกช่องทางที่ผมบอกไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันไม่มากกันน้อยนะครับเผื่อจะได้เออนึกไม่ถึงนะครับนะครับนะหากท่านไม่เป็นทางโซเชียลมือถือท่านต้องเรียนรู้บ้างแล้วครับ มันง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ขายใน Facebook ส่วนตัวเนี่ย อันที่คือง่ายที่สุดเพราะมันเป็นของตัวเองนะครับ จะไลฟ์สดหรืออะไรก็ว่าไป แรกๆอาจจะมีคนนะฮะอาจจะห้าคนสิบคนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้ก็อีก สอง สาม สี่ ห้า เดือนนะครับ ผมดูสถานการณ์นะครับ ผมจะเปิดช่องสมาชิกในการที่จะเป็นสมาชิกดูเพจของผมเอ่อดูใน YouTube ของผมนะครับ ผมกำลังจะเปิดนะครับกำลังอยู่ในกรณีศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ดูสถานการณ์โควิดนะครับ เป็นแบบเป็นสมาชิก เอฟ ซี วี ไอ พี ของผมนะครับ ก็ช่วยค่าสมาชิกผมนะครับ ไม่แพงนะครับต่อปีนะครับ ซึ่งจะเก็บอยู่ใน YouTube นะครับ ท่านที่เป็นสมาชิก ท่านก็จะได้เห็นนะครับคลิปแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเจาะลึกเจาะตรงในทุกๆด้านที่เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ซึ่งผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ท่านก็มาเป็นสมาชิกของผม แต่ช่องนี้ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ผมเปิดอีกช่องหนึ่งขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่ยินดีช่วยผมนะครับ แล้วก็เมตตาผมในการที่จะมาเป็นสมาชิกเป็น เอฟ ซี ตัวยงของผมนะครับ เป็น เอฟ ซี วี ไอ พี ของผมนะครับ ช่วยค่าสมาชิกท่านจะได้รอบรู้หลายอย่างที่ไม่มีใครกล้าบอกท่านในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับพระเครื่อง เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ สวัสดีครับ